เตอร์บีบี们大家好我们是玲ออง最喜欢今天的哪一套穿搭ช่อลุคนี้ค่ะนานๆทำทีตื่นเต้นมากๆน้องบอกเออจริงๆหนิงเราชอบนะลุคลุคของหมายถึงว่าขององอ้อมนะส่วนหลิงห๋อลุคแรกคืออะไรนะจำไม่ได้อ๋อลุคแรกเป็นเป็นบัลเล่แบบหนิงชอบลุคมูหลาน๋อมูหลานใช่ชอบมูหลาน ว่ามันเทดี如果้า己้า婚้你ถ้比ถ้า什้าถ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 ้นถ้าถ้า่้าถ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 ้นถ้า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 ถาถ้า้าถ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 ัาถาถ้าถ้นถ้าาถ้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 าาถ้า้าถาถาถา้ถาถ้า้ถูา้าถาถ้อถ้้าถาถ้าาค้าถ้าถ้คถาถ้าาคัญถางานแาถ้าา้าาาาาากา้าถาาาาถาราาา้ คือเจ้าเผ่าเจ้าสาวกําลังตัดเค้กแต่ภาพที่หลิงเห็นก็คือรอบข้างคือตะกอนล้อมเค้กหมดเลยเมื่หลิงก็เห็นภาพน,นั้นด้วยแบบไม่เห็นภาพนั้นนะหลิงก็รู้สึกว่าเออมันเสียดายก็เลยแบบหลิงจะไม่ให้ความสําคัญที่สุดก็คือตะก้องที่ลอ้ลอมรอบเค้กหรือว่า,าอะไรสักสองคนก็พอในงานอืมอะไรอกีกอะไรอกีกแค่นี้แหละจริงๆก็ให้ความสำคัญกับทุกอย่างนั่นแหละ อาจจะชุดของหลิงก็อาจจะชุดเพะอคิในสกอตชุดอต่งงานเราต้องมีชุดเออพาะหน้าผมก็ต้องมีมันก็ต้องมีหมดเลยใช่แต่ว่าหลิงแค่รู้สึกว่าชุดเป็นอะไรที่เราอยากเราอยากให้มันคลาสสิกสุดๆที่แบบเวลาลูกหลานมองกลับมาก็ยังยังยังไม่ยังไม่ดูเก่าใช่ยังไม่ดูเก่าอ๋ออยากให้ชุดแต่งงานอ๋อเป็นแบบเรียผ้ามันมันแหวกหลัง แบบเรียบๆนะแบบออมเธอจำได้ไหมว่าครั้งที่เราไปไปแฟชั่นอะไรอ่ะครั้งแรกที่เราไปดูแฟชั่นโชว์ที่เอ็มซเฟียแล้วมันจะมีนางแบบคนหนึ่งที่ใส่ชุดเดินผ่านแล้วออมก็บอกวอยากได้ชุดแบบนั้นซึ่งน้องออมที่หนิงจำได้ไงออมลืมไปแล้วผ <c oughs> ่ <c oughs> ตงตรงข้ามทุกอย่างกับชุดนั้นหมดเลยชุดนั้นคือเป็นชุดที่ <c oughs> ฟูฟฟูฟูฟฟแล้วก็ ยายฟังนะฟังนะเวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยนเปลี่ยนไวเกินน้องทีทถาไม่ทันฉันอยากได้ชุดเลียนแบบติดแกลมมาน้องออมโตแล้วน้องออมโตแล้ว <gasps> น้องออมโตแล้วโตวแล้วเนี่ยโต,ตแล้วค่ะน้องออมเธอเธอกินกาแฟาก็แสดงว่าเธอโตแล้ว สองคนแล้วมันตลกอ่ะใช่มันตลกกันสองคนไงแต่ว่าเออนั่นแหละมันคือภาพที่ภาพที่เราเราสองคนแบบรู้กันนั่นแหละน่ายตแล้วครับตอนแล้วก็เลยเปลี่ยนได้ปู่ชื่อเสี่ยวจเมาเหมาชั่อชื่อจินเ่อนแชร์กันก่อนแชง์กันก่นแร์่อนแกั่อนแชรน่อนแชั่แชัน่อนแชรออแน ร้องเพลงกับเต้นยิ่งแรกๆก็คือยิ่งไม่มั่นใจเลยขออ้อมน่าจะเป็นแบบเวลาอยู่ต่อหน้าคนเยอะเคืออ้อมอาจจะดูมั่นใจแต่จริงๆรแล้วอ้อมอินซิเคียวแต่ว่าทุกครั้งที่อ้อมดูมั่นใจเพราะว่าอ้อมมีเพื่อนอยู่ด้วยตลอดมีแม่มีแบบมีพี่มีแบบทีมงานอยู่เป็นเพื่อนตลอดอ้อมเลยดูมั่นใจแต่ว่าแบบเอาจริงๆรแล้วอ้อมเป็นคนขี้อายมากอ้อมไม่มั่นใจตลอดเวลาตอนเด็กๆอ้อมไม่มั่นใจจนถึงขนาดแบบไม่กล้าเดินไปซื้อไม่กล้าเดินไปสั่ง ก๋วยเตี๋ยวในร้านอ่ะโอ้ไป็นไปไม่มาเลยไม่รู้แค่ไม่กล้าเดินอ่ะก,วกวัวกัวโดนคนอื่นจัดแต่ว่าไม่เป็นไรตอนโตเราแบบเราแข็งแรงขึ้นแล้ว2024最开心和最遗憾的事情是什么มีความสุขที่สุดหรอจริงๆฉันคิดตลอดะฉันลืมเออสิ่งที่ทำให้ออมเสียใจที่สุดออมก็ลืมเสียดายที่สุดก็ลืมเหมือนกันส่วนมีความสุขก็ ก็ต่เรื่องเงินก็ผัวขอพี่อกมีความสุขที่สุดหรอมีความสุขที่สุดก็คงคงเป็นช่วงที่ได้อยู่กับคนที่เราอยากอยู่ด้วยสิ่งนี้ก็ยังคงเป็นสิ่งที่สําคัญเสมอส่วนเรื่องที่เสียใจที่สุดก็คือฉันทําฉันทําแหวนหายในมูลค่าเยอะอยู่โอแมก้า oh <my> ก็เสียใจอยู่แต่ก็ทําอะไรไม่ได้ก็คิดว่าเออฟาดขอฟาดขอไปใช่อืม 最近有有新的新的的趣或者想ในเรื่องงานก็ก็อยากอยากก o i n ิน r ตส่วนเรื่องเรื่องส่วนตัวอยากให้รางวัลตัวเองเป็นจริงๆอยากให้รางวัลที่บ้านเป็นบ้านเอ,อ่อความสนใจเป้าหมายใหม่ๆแล้วความสนใจใหม่ๆช่วงนี้น่าจะเป็นแบรนด์คลิปไซเลนค่ะคือตอนนี้อ,อ๋อ เหมือนจัดการแค่มีแค่สมาชิกในครอบครัวที่คอยช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าแบบอยากจะตั้งทีมขึ้นมาเพื่อแบบอ่ะอย่างเช่นจะส่งต่างประเทศแล้วก็แบบออกแบบคอลเลกชันใหม่ๆออกมาให้มันแบบไปในทิศทางเดียวกันแบบแบรนดิ้งอะไรเงี้ยทําทให้แบบดีๆหน่อยก็ธุรกิจของใช่ทุกสนใจเรื่องนี้มากทุกวันนี้ทํางานกับบ้านไปก็คือติบกลับไปคุยงานเรื่องนี้แล้วค่ะอืมถ้าตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองกลาผูู้แล้วจะทำอกลัวค่ะ ลาบูบูเป็นสั์หราลาดนะคะแล้วตัวฉันไมไเหนื่อยะฉันรักบูบูก็จริงแต่ฉันอยากกอดบูบูมากกว่าเป็นบูบูแต่ฉันชอบลาบูบูมาอาจจะคิดตัวอีกทินนะครับพอรับูบูก็น่ารักจะเอาไปหลอกเด็กครับลาบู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 แต่ฉันถึงเพลงแล้วก็ท่าเต้นของลาบูบูมากมันเออเนี่ยแค่เด้งขึ้นมาในหัว ลาปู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 แล้วก็มีอีกเพลงหนึงในนันมาเป็นเพลงสองปูลาปูลาลาปูลาปูปูลาปูลาปูปูฉันรู้แหละฉันจะจัดฟันให้ลาบูบูจัดฟันให้ลาบูบูอย่างเงี้ยใช่ถ้าฉันตื่นมาฉันเป็นลาบูบูฉันจะไปหาหมอฟันก่อน dentist dentist ตีความตื่นเข้าใจผิดอะไร เข้าใจผิดได้แต่อย่าพูดอะไรที่มันเป็นไม่จริงอะ่ะมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดหรือว่าถ้ามีวิธีที่ดีที่สุดก็บอกบอกลิงหน่อแต่ว่าสําหรับ,บใช่แต่ว่าสําหรับลิงก็ลิงก็ยังคงอยู่เฉยๆอะ่ะก็อาจจะไม่ได้แก้ไขตรงนั้นไปแต่ลิงเป็นคนเงียบไม่ค่าทีบายอะไรงพัยสิบหาอยากอะไรางสอัสิ้านีอทำอะรบานด์ให้มีชื่อเสียงอืมแบงอบเป็นวงกว้างอืมแลส้วก็นองากอได้เล่นละครหรือภาพยนตร์ อแบบคาแรกเตอร์ใหม่ๆที่เราไม่เคยเล่นอืแล้วก็สามคือเกออินเตอร์คับอยากซื้อบ้านิดไม่อยากซื้อบ้านอะไรเหรอใจคนเปลี่ยนอย่างแล้วอยากซื้อบ้านแล้วก็ทำออยส์วันเดอรให้ให้ให้ดงดักให้ดดักแล้วก็เกออินเตอร์มากขึ้น ถ้ามีไหมเราเป็นคนละอย่างเดี๋ยวเราลงโทษคนนี้ไม่ดีเองเธอช่วยเหลือผู้อ่อนแอโลกเราจะได้ประดุงความยุติธรรมเดี๋ยวออมจะเดี๋ยวเราจะจัดการคนไม่ดีเองอืก็ดีโลกนี้จะได้ดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่ฟังเรามาจนจบยังไงก็ฝากติดตามด้วยสารพิโซแล้วก็พวกเราสองคนด้วยนะคะพี่หลิงฝากติดตามด้วยนะคะก็เจอกันใหม่ Bye bye. We love you. Mwah.